ทุกเช้าเราก็จะกินโปรตีน มีเวลมูน นะคะ
พี่มีกี่ตัวแล้วนะหนูจะได้
หืมกินโปรตีนตอนเช้าอะค่ะ ร่างกายจะได้ เสริมสร้างโปรตีนโครงสร้างร่างกายของเรา
โอเค
โปรตีนได้ไปกินเนื้อสัตว์ก็แบบเป็นคนไม่ค่อยชอบทานเนื้อสัตว์ไง ก็เลยทานแบบเนี้ย เพื่อที่ให้ได้รับแบบสารอาหารครบ อายุเยอะขึ้นต้องทานโปรตีนนะพี่ ทานให้มันเพียงพอ
หนูไม่เกี่ยวนั่นเนาะหนูก็กินแบบพวกเกี่ยวกับกระดูกอะ
หืม อืมกระดูกก็มีของคุณก็มีทานกระดูกด้วย มีทานกระดูก มีโปรตีน มีแบบพวกบำรุงแบบ ภายใน พวกฮอร์โมน ปรับฮอร์โมน ระบบเลือด ฮะพี่พี่ไปเปิดให้ให้เขาหน่อย
So this is Friday, huh? Good morning.
Morning.
Friday, nobody here, right?
No. <laughs> The body.
Yeah. Curious. I wanted to see. <laughs> Thank you.
บอกบอกคำ บำรุงแล้วก็เนี่ยนะเส้นผม ทุกอย่างก็ค่อยดีขึ้น
เออเนาะ
หน้าก็แบบ หน้าก็คือไม่โทรมเพราะว่า
ผมหนูก็ร่วงนะพี่
อืม เพราะว่าเราขาดสารอาหารไง
หนูก็คิดว่างั้นแหละ
คือถ้าพอเราอายุมากขึ้นอะสารอาหารมันจะค่อยๆลดลงไอ้เรื่องภาวะความเสื่อมในร่างกายมันก็จะค่อยมาเรื่อยๆ คือเหมือนเวลาพรมเนาะสมมติว่ามันมีสะเก็ดไฟอะตกไปหนึ่งจุดแล้วก็มองไม่เห็นใช่ปะแต่ถ้ามันตกไปนานๆหลายปีหลายปีพรมมันก็จะขยายออกนั่นก็คือภาวะความเสื่อมของร่างกายว่าเราก็ต้องเติมไอ้พวกที่มันเสื่อมเนี่ยเข้าไปแทน บางทีเรากินแต่ละมื้อเราไม่รู้หรอกว่าเราครบไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยสมัยเป็นเด็กใช่อยู่เราเป็นวัยรุ่นนะทุกอย่างมันแบบโอเคใช่ไหมล่ะแต่พอเราเริ่มแก่เริ่มเงี้ย มันเซลล์บางอย่างมันก็ทำงานแบบช้าลงบางทีเราความคิดความอ่านเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อืม
บางทีแบบ
ผมอะร่วงเยอะช่วงที่คุณแบบทานข้าววันละมื้ออะผมร่วงเยอะมากแต่เนี่ยเริ่มดีขึ้นเห็นไหม
เออผมคุณ
ผมแบบเนี่ย
ดำอยู่
คือแต่ก่อนนี่แบบร่วงเป็นกำๆเลย
เออของหนูก็ร่วง
กลับมาดูแลตัวเองไง โอ้ช่วงที่เข้ายาแบบเข้ามาบริษัทใหม่ๆตอนนั้นน่ะ ทั้งเครียดเนาะทั้งเครียดทั้งกินข้าวน้อยทั้งแบบพักผ่อนไม่พอคือไปดูรูปเก่าๆนี่เห็นเลยหน้าเปลี่ยนแบบ แก่มาก พอเริ่มมาดูแลตัวเองมันก็ค่อยๆแบบปรับสภาพดีขึ้น เป็นคนชอบถ่ายรูปแต่ว่าเราก็จะเช็คเรื่อยๆว่า เฮ้ยหน้าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันมีปีหนึ่งอ่ะคุณยังไม่ป่วย ยังไม่ป่วยเนาะเป็นปีที่แบบว่าพ่อคุณเสีย พอไปล้อย้อนดูรูปแบบ back back หลังแบบสองสามเดือนอะหน้าเราไปละคือมันเหนื่อยมันล้ามันละ พอจุดมัน peak ร่างกายปุ๊บเข้าโรงพยาบาลเลยนะเป็นปอดบวมอะพอมัน peak อะอากาศมันเย็นเนี่ยขึ้นมา แล้วเนี่ยเราตระหนักรู้ว่าอ๋อ ไอ้ที่เราแบบใจเราแข็งแรงนู่นนี่นั่นน่ะแต่พอสุดๆแล้วไปเลย นอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เลยนะเป็นปอดบวมอ่ะก็แค่เรื่องภูมิแพ้เรื่องอะไรพวกเนี้ย อ๋อนี่กาแฟ เราทานตัวนี้อยู่ ทำให้ไม่ค่อยหิว กำลังลดน้ำหนักช่วงนี้ เพราะว่าจะไปรำบวงสรวงต้องใส่ชุดนางรำสวยๆ <laughs> ใส่ชุดแต่บอกว่ามันแบบ ถ้าพุงมันในนี้มันก็ไม่โอเคเนาะ
เราก็ เอวบาง
ไปบวงสรวงแล้วก็คราวนี้ได้รำชุดแบบชุดปิด
ๆบวงสรวงอะไรคะ
คุณเรียนโหราศาสตร์คุณเรียนไอ้นี่ไงเปิดไพ่โหราศาสตร์แล้วคุณมีบวงสรวงครูบาอาจารย์
อ๋อ
เออ วิธีครอบเศียรครู
อือฮึ
คือถ้ามีครูบาอาจารย์มันก็ดีอย่างเวลาเราไปแก้ดวงแก้อะไรให้ใครเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็คือมีอะไรสิ่งคุ้มครองเราอย่างนี้แล้วก็ความ
อือฮึ
เขาเรียกความแบบแม่นยำหรือความอะไรเงี้ยก็จะเยอะเข้าไปอีก
แต่ เดี๋ยวนี้คุณดูไพ่ไพ่ยิปซีเหรอ
ดูไพ่ยิปซีค่ะ
อืม
แล้วก็ดูโหราศาสตร์ล่าสุดเพิ่งไปเรียนแก้ชะตามาเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อคนที่ร่ำรวยมากๆเขาก็แบบมูมากอะ
ใช่ใช่
มูหนักกว่าเราอีกเขาแก้ทุกดวงดาวเลยแก้ทุกอย่างซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวคุณต้องเอามาเทสว่าแบบ โอเคแหละอาจารย์เขาบอกว่ามันแก้ได้มันปรับได้แต่เราต้องทดลองกับเราเองแล้วก็ลูกชะตาเราว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า คือมันไม่ใช่แค่เปลี่ยนดวงดาวตัวเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยไงมันถึงจะแบบชีวิตมันถึงจะดีขึ้นบางคนทำไมไปไม่สุดเหมือนจะได้ก็ไม่ได้เหมือนคนเหมือนจะได้ก็ไม่ได้ก็ไม่สุดสักทีแต่ไม่ได้ตกทุกข์ได้ยากเข้าใจปะเออแต่มันมันมีดาวบางดวงบางดวงพอเราเห็นชะตาตัวเองอ๋อมีดาวบางดวงที่เขาช่วยเราอยู่แต่กำลังเขาบางช่วงเขาอ่อนแรงลงอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ เหมือนหนูเนี่ย
มันเป็นเรื่องที่ค่อยๆศึกษามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควรเรื่องพวกเนี้ยแต่คนที่รวยๆอ่ะ มูหนักกว่าเราอีก เชื่อแต่ละสีแต่ละวันใส่อะไรนู่นนี่นั่น วันนี้ต้องสวมแบบเครื่องประดับตัวไหน อ่า สมมติว่าไปทำบุญจะไปเสริมเรื่องลาภต้องไปเสริมที่ดวงดาวดาวไหน เออ แล้วก็เวลาไปพระธาตุอะไรก็ต้องคำนวณจุดหันทิศหันทางอย่างเงี้ย อย่างนี้เลยนะพี่
โห
แล้วก็มีคาถาสวดต้องสวดอะไรบ้างต้องปักพวกจีหลอกลูกสีอะไร รายละเอียดเยอะ แม้ทั้งขึ้นบ้านใหม่ขึ้นอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีพิธีกรรมทั้งหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์เขาก็ปูปูไว้แล้วค่ะ คุณก็อ่ะ ก็ก็ชอบเดี๋ยวค่อยคือเป้าหมายคืออยากจะทำพิธีกรรมพวกนี้เป็น อืม เพราะว่าหนึ่งได้ไปช่วยคนได้ไปเรียนแบบปรับชะตาตัวเองให้คนในครอบครัว
อ่ะแล้วอย่างอย่างนี้อย่างนี้พี่พี่กุลดูดูแบบก็เสียค่าครูอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าไพ่ยิปซีเสียค่าครูค่ะ แต่ถ้าโหราศาสตร์ช่วงนี้คุณกำลังศึกษาไง
อ๋ออ๋อโหราศาสตร์
คุณก็จะเอาเจ้าชะตาเป็นครูบาอาจารย์ให้คุณเหมือนกัน
อ๋อ
เราก็ต้องขอบคุณและน้อมรับแบบก็ต้องช่วยเท่าที่ช่วยได้ตามองค์ความรู้ที่เรามี
เออเออเออ
แต่ไพ่นี้เปิดให้อ่านได้เลย ไม่ได้มีปัญหา เนี่ยฟังเพลงไปด้วยพยายามกล่อมตัวเองภายใน ภายในกี่วันเนี่ย <laughs> วันวันอาทิตย์ใช่ปะวันเสาร์ก็มานอนตรงแถวเนี้ย